สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยจะพามาเก็บแคนตาลูปนะคะ ที่สวนชุดที่2นะคะ รุ่นที่2ที่นาหนองแคน มาดูกันเลยค่ะ มาค่ะ มาดูกันค่ะ เนี่ยลูกลักษณะนี้ คือแก่เต็มที่แล้วค่ะ ตัดได้เลยจ้า ลูกนี้ก็เหมือนกัน ลูกนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ตัดเลย ส่วนนี้จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้คุมผ้าใบอะค่ะ ผ้าใบกันหญ้าคุมหญ้าไว้ก็คือแบบว่าเราปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ ลูกก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ได้ยัง เอาไว้ก่อน ลูกที่แก่จัดสีมันก็จะเป็นขาวนวลเลยนะคะ สีออกจะขาวนวลแบบสวยจะไม่ปนเขียวเลยค่ะ ถ้าลูกไหนปนเขียวก็คือเก็บไว้ได้ก่อน เก็บไว้ได้อีก ได้ลูกนี้ได้แล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันได้แล้วค่ะ ลูกนี้ยัง ลูกนี้พันแก้วตัดได้เลยค่ะ ได้แล้ว ยัง นี่คือแคนตาลูปนะคะ ที่เราเก็บได้ตั้งแต่เช้าเลย เก็บไปบ้างแล้วส่วนหนึ่งค่ะ ลูกขาวๆนะไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ แคนตาลูปของเราค่ะ แต่ลูกของไร่นี้จะไม่ ส่วนนี้จะไม่ค่อยลูกโตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้คลุมผ้า ยางผ้าใบคลุมหญ้านะคะ คือเราปลูกคือแบบธรรมชาติ แต่ว่าเราใช้ระบบน้ำหยดเหมือนเดิมค่ะ เก็บใกล้จะหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ การตัดแคนตาลูปนะคะ เหลือแค่เก็บแคนตาลูปเข้าไปพักไว้ที่ในร่มนะคะ พักให้แคนตาลูปเย็นแล้วเราก็ค่อยแพ็คใส่ถุงนะคะ เพื่อให้พ่อค้าที่สั่งไว้มารับแคนตาลูปของเรานะคะ นี่ค่ะ ลูกจิ๋วแต่รสชาติหวานเหมือนเดิมนะคะ เนื้อหนาเนื้อแน่นกรอบอร่อย สวนก็จะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้คลุมผ้าใบ แผนกเก็บก็จะอยู่โน่น แคนตาลูปเครือที่ตาย เราจะมาชิมดูว่ามันจะเอาไปชิมดูตัดชิมดูว่ามันจะอร่อยไหม ลูกเล็กนิดเดียว เราปลูกแตงไทยผสมด้วยเนี่ย ปลูกแตงไทยผสมด้วย ลูกก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเราปลูกธรรมชาติ คือแบบลองปลูกทิ้งไว้แบบธรรมชาตินะคะ สังเกตว่าผิวลูกแคนตาลูปของเราจะมีหนอนชอนไชอยู่ จะพามาดูแคนตาลูปที่เราเก็บไว้นะคะ เก็บขึ้นมา เราจะมาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้แคนตาลูปของเรา เย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือมันอาจจะมี ความร้อนอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งเอาออกมาจากแดดนะคะ ลูกจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่เนื้อจะแน่น กินแล้วก็จะอร่อยหวาน กรอบนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับคลิปนี้นุ้ยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ จะกรอกถุงแล้วก็เก็บไว้ให้ แม่ค้าพ่อค้ามารับต่อนะคะ นี่ค่ะ